สวัสดีค่ะ พบกับครัวง่ายๆ by แบมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปทำเมนูเพื่อสุขภาพอีกหนึ่งเมนูค่ะ เมนูที่เราจะพาไปทำกันในวันนี้ก็คือสุกี้โรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยนะคะ ว่าจะทำง่ายขนาดไหน วัตถุดิบในการทำสุกี้โรของเรานะคะ อันดับแรกก็จะเป็นตัวผักกาดขาวค่ะ ถัดมาก็จะเป็นตัวหมูเด้งหรือว่าหมูบดก็ได้นะคะ และสุดท้ายตัววุ้นเส้นค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงในถ้วยค่ะ ถัดมา เราจะนำตัวผักกาดขาวของเราเนี่ยนะคะ เลือกใบที่ชิ้นใหญ่หน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะนำมาห่อหมูค่ะ เราจะใส่ตัวผักกาดขาวลงไปในน้ำนะคะ จากนั้นนะคะเราจะนำเข้าไมโครเวฟประมาณหนึ่งนาทีครึ่งค่ะ ในระหว่างที่รอตัวผักของเรานะคะ เราจะนำวุ้นเส้นมาผสมกับตัวหมูเด้งของเราค่ะ วุ้นเส้นนี้นะคะ แนะนำให้ตัดก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะมาคลุกเคล้ากันเลยค่ะหลังจากที่ผักของเรานำออกจากไมโครเวฟแล้วนะคะ เราก็จะนำมาดูว่ามันสามารถห่อได้ไหม ถ้าถ้าหากว่าห่อได้แล้วนะคะ เราก็จะนำมาห่อตัวหมูที่ผสมกับวุ้นเส้นแล้วนะคะนี่นะคะ ใส่ลงไปแล้วเราก็จะทำการห่อค่ะห่อออกมาแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ หรือว่าใครอยากให้มันแน่นกว่านี้ก็สามารถนำตัวต้นหอมเนี่ยนะคะ มาผูกไว้ทำให้มันแน่นกว่าเดิมได้เลยค่ะ เราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆจนครบนะคะ และเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งกันค่ะหลังจากที่เราห่อแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการนึ่งด้วยหม้อหุงข้าวค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะว่าหลังจากนึ่งแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง หลังจากที่เรานำมานึ่ง ตัวโรซุกี้ของเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปจัดใส่จานกันค่ะโรซุกี้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดลงจานเรียบร้อย เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มสุกี้เป็นอันเสร็จค่ะ ไปลองทำตามกันได้เลยนะคะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ